เรื่องลึกลับไม่ว่าจะเป็นพรานป่าหรือว่าพระธุดงค์รวมแม้แต่ชาวบ้านบางคนที่เคยเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าลึกแบบไม่เคยเกรงกลัวต่อสิ่งใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอาถรรพ์สัตว์ป่าดุร้ายหรือแม้แต่ผีป่านางไพรวิญญาณร้ายที่ล้วนแต่เป็นเรื่องที่คนทั่วไปไม่อยากจะเจอเพราะคนที่จะกล้าเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าลึกได้นอกจากจะมีอาวุธแล้วก็จำเป็นต้องมีวิชาอาคมติดตัวกันอยู่บ้าง ครูเทพเป็นครูสอนเด็กในโรงเรียนที่อยู่บนเขาบนดอยห่างไกลจากความเจริญและเมืองใหญ่รวมแม้แต่ไม่มีความทันสมัยอะไรเข้าไปถึงแม้แต่อย่างเดียวเสาร์อาทิตย์พอหยุดเรียนพวกเด็กๆหรือแม้แต่นักเรียนที่เป็นหนุ่มสาวก็จะมีเวลาพากันไปวิ่งเล่นและช่วยพ่อแม่ทำมาหากินซึ่งก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ต้องคลุกคลีอยู่แต่กับผืนป่าแทบทั้งสิ้นยิงนกยิงหนูล่าสัตว์ป่าหาของป่าซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านนั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เด็กชายหรือเด็กหนุ่มรุ่นกระทงก็รู้จักการล่าสัตว์กันจนชำนาญมากแล้วหลายคนก็ยังเคยเข้าไปนั่งห้างกันมาบ้างแล้วด้วยโดยเฉพาะกับป่าที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านไม่ลึกมากนัก บางคนก็ยังเคยตามปู่ตามพ่อของตนเองเข้าป่าลึกไปบ้างก็มี ครูเทพขึ้นไปอยู่บนดอยได้ไม่ถึงปีก็เริ่มมีความกล้าตามชาวบ้านและเด็กหนุ่มเข้าไปล่าสัตว์บ้าง จากใหม่ๆไม่กล้าออกไปไหนมาไหนเพราะกลัวจะถูกสัตว์ป่าดักทำร้ายเอาโดยเฉพาะกับงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่คนในเมืองส่วนใหญ่จะกลัวกันมาก พอเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตได้หลายอย่างในป่าจึงเริ่มมีความกล้ามากขึ้นจนได้มีโอกาสตามเด็กหนุ่มๆที่เป็นลูกศิษย์ของตนเองเข้าไปนั่งห้างจนได้พอหลายๆครั้งเข้าก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรอีกคิดซะว่าเพราะขนาดชาวบ้านหรือแม้แต่เด็กที่เติบโตมาในหมู่บ้านแห่งนั้นก็ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีใครมีอันตรายอะไรให้เห็นจากการที่ต้องเข้าไปในผืนป่าหรือแม้แต่หากว่ามีอันตรายอะไรเกิดขึ้นจริงๆชาวบ้านก็จะมีวิธีแก้ไขจนรอดปลอดภัยได้ทุกครั้งเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด สิบแปด ที่ครูเทพชอบตามเข้าไปล่าสัตว์ด้วยบ่อยๆเป็นลูกของชาวบ้านที่เป็นพรานรุ่นใหญ่ที่ชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าในป่าลึกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และเป็นพรานที่มีความชำนาญมากกว่าใครในหมู่บ้านด้วยพอเห็นชาวบ้านชอบไปขอคำแนะนำหรือแม้แต่ให้แกสอนเรื่องการล่าสัตว์อยู่บ่อยๆพอสนิทกับลูกชายก็เลยสนิทกับพ่อไปด้วยและยังเคยได้มีโอกาสตามพรานถิ่นคนที่เป็นพ่อเข้าไปนั่งห้างมาแล้ว แม้ว่าจะนานๆครั้งเพราะเกรงใจกลัวว่าจะเป็นการรบกวนสมาธิในการล่าสัตว์ของพรานถิ่นเข้าแต่ก็ยังใช้เวลาว่างๆตามเด็กหนุ่มเข้าไปนั่งห้างแถวป่าใกล้ๆหมู่บ้านอยู่บ่อยๆจนไม่ได้รู้สึกถึงภัยอันตรายอะไรต่างๆในป่าเหมือนที่เคยได้ยินมาแม้แต่อย่างเดียว ความกลัวที่เคยเกิดขึ้นจากความมืดและสัตว์ป่าก็หายไปในที่สุด ผ่านไปปีกว่าๆพรานถิ่นก็เป็นฝ่ายชวนครูเทพเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าซะเอง เหมือนอยากจะให้ครูเทพได้เรียนรู้เรื่องป่าให้มากขึ้นก็เพราะว่ามันยังมีอีกมากมายหลายอย่างซ่อนเร้นอยู่แบบที่คนทั่วๆไปอาจจะคาดไม่ถึงว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะมีเช้าตรู่ของวันเสาร์ก็สะพายย่ามสะพายปืนเดินหายเข้าไปในป่าชาวบ้านพอจะรู้บ้างว่าพรานถิ่นจะพาครูเทพไปที่ใดเพราะเข้าไปตั้งแต่เช้าคงต้องหนีไม่พ้นป่าที่ลึกเข้าไปและไม่ค่อยมีชาวบ้านหรือว่าพรานคนไหนกล้าเข้าไปมากนักต่างก็รู้ดีถึงเรื่องเร้นลับที่ซ่อนเร้นอยู่ในป่าแถบนั้นว่ามันอันตรายถึงตายเพราะเคยมีพรานหายตัวไปแล้วหลายคนตั้งแต่อดีตมาและก็ไม่เคยมีใครรอดกลับออกมาบอกว่าไปเจอกับอะไรแต่สำหรับตัวของพรานถิ่นเองแกเคยเข้าไปเหยียบย่ำมาแล้วและคงจะมีเพียงแค่แกคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเอาตัวรอดกลับออกมาได้ก็เพราะว่าแกมีวิชาอาคมมากกว่าใครแต่แกก็ยังไม่เคยเจอว่ามันมีอะไรเป็นสาเหตุที่อยู่ในป่าแห่งนั้นครั้งนี้ก็เลยคิดจะเอาครูเทพเข้าไปเป็นเหยื่อล่อและคงจะไม่ให้เกิดอันตรายกับครูเทพแน่ส่วนตัวครูเทพเองก็เข้าป่ามาปีกว่าแล้วจนไม่คิดว่าจะมีอันตรายอะไรนอกเหนือไปจากสัตว์ป่าที่หากว่าไม่ประมาทก็คงไม่มีทางที่จะเกิดเรื่องร้ายๆอะไรขึ้นแน่แถมยังมั่นใจเมื่อได้ไปกับพรานทินทั้งคู่ใช้เวลาเดินเท้าอยู่ค่อนวันกว่าจะเข้าไปถึงที่หมายที่พรานทินต้องการ โดยที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆให้สงสัยระหว่างที่ปีนขึ้นปีนลงช่วยกันมัดห้างอยู่ก็มีเสียงฝีเท้ามาพร้อมกับร่างของคนคนหนึ่งเป็นชายวัยรุ่นราวคราวเดียวกันกับพรานทินที่ดูไม่ออกว่าเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านทั่วๆไปเพราะไม่เห็นว่าจะพกอาวุธมาด้วยแม้จะอยู่ในป่าลึกแบบนั้นพรานถิ่นอยู่ด้านล่างส่วนครูเทพกำลังมัดห้างอยู่ด้านบน คนที่เดินเข้ามาก็เหมือนไม่กล้าจะเข้ามาใกล้เพียงแต่ร้องบอกว่าเห็นมีกวางป่าหากินกันเป็นฝูงใหญ่เลยออกไปจากบริเวณนี้สักกิโลกว่าๆก็จะเจอถ้าจะมาล่าสัตว์ก็ลองพากันเข้าไปดู พอพูดเสร็จก็รีบเดินเลี่ยงหายไปหลังมัดห้างเสร็จพรานถิ่นก็เลยชวนครูเทพพากันเดินไปดูเพราะไม่ทันจะค่ำแกก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีกวางป่าอยู่กันเป็นฝูงจริงหรือไม่แต่จริงๆแล้วแกก็ไม่ได้หวังจะตั้งใจจะมาล่าสัตว์ในป่าแห่งนั้นแต่อยากจะรู้ว่ามีอะไรซ่อนเร้นอยู่ที่แกไม่เคยเจอ อาจจะด้วยวิชาอาคมที่แกมีก็เลยไม่มีอะไรกล้าเข้ามาย่ำกาย ครูเทพนี่แหละจะเป็นตัวล่อให้มันปรากฏตัวออกมาให้เห็นแต่ก็ยังรู้สึกสงสัยแต่คนที่ผ่านเข้ามาบอกนั่นเช่นกันว่ามาอยู่กลางป่าลึกนั่นได้ยังไงและแกก็ไม่ได้บอกอะไรกับครูเทพด้วยเรื่องจุดประสงค์ที่แกพาเข้ามาในป่าแห่งนั้นเดินไปเกือบสองกิโลก็ไม่เห็นว่าจะมีกวางป่าหากินกันเป็นฝูงแต่อย่างใดจึงได้พาครูเทพเดินย้อนกลับมาเพราะใกล้จะมืดค่ำลงแล้วระหว่างทางที่เดินกลับแกก็เอามือกำเครื่องรางของขลังที่ห้อยคอไว้แล้วก็บริกรรมคาถาอาคมไปด้วยก่อนจะถอดออกมายื่นให้ครูเทพคล้องคอเอาไว้ ครูเทพก็รับมาคล้องคอไว้แต่โดยดีไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าอาจจะกันอันตรายจากสัตว์ป่าได้เพราะใกล้จะค่ำแล้วพอพากันเดินย้อนกลับมาถึงนั่งห้างก็เป็นช่วงเวลาโพล้เพล้เข้าพอดีมาถึงพรานถิ่นก็รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างก่อนเหมือนจะตั้งใจปล่อยครูเทพรอปีนตามขึ้นมาทีหลังพอเห็นว่าพรานถิ่นขึ้นไปถึงด้านบนนั่งห้างแล้วครูเทพก็รีบปีนตามขึ้นไปแต่ขึ้นไปได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นแกก็แหกปากร้องลั่นเมื่อแงนขึ้นไปเห็นใบหน้าของพรานถิ่นที่บัดนี้มันไม่ใช่ใบหน้าของพรานถิ่นอีกแล้วแต่ว่ามันเป็นใบหน้าเหมือนผีที่เละจนมีน้ำหนองไหลเยิ้มออกมามือไม้อ่อนทิ้งตัวหล่นลงไปด้านล่างเสียงดังตุบก่อนจะรีบลุกพรวดพราดร้องลั่นเหมือนคนเสียสติวิ่งหนีออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีพรานถิ่นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็คิดว่าคงจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแล้วครูเทพถึงได้ร้องลั่นวิ่งหนีไปแบบนั้นแกรีบปีนลงจากนั่งห้างแล้วก็วิ่งตามไปแต่เสียงร้องกับเสียงฝีเท้าของครูเทพก็เงียบหายไปซะก่อนครู่เดียวก็มีเสียงร้องลั่นดังขึ้นมาอีกพรานถิ่นคิดว่าครูเทพคงเจอกับอะไรเข้าแล้วตามเข้าไปถึงก็เห็นว่ามีเสือลายพาดกร กำลังขย่ำครูเทพที่ล้มกลิ้งอยู่กับพื้นแกก็เลยซัดตมเข้าไปด้วยปืนที่อยู่ในมือเสียงดังสนั่นเสือลายพาดกรกระเด็นล้มลงไปด้วยแรงกระสุนแต่ว่ามันไม่ยอมละจากร่างของครูเทพลุกได้ก็ลากเอาร่างของครูเทพไปด้วยเมื่อเห็นว่ากระสุนทำอะไรมันไม่ได้พรานถิ่นก็เลยรู้ว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่แกล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามบริกรรมคาถาอาคมปลุกเสกเข้าไปพร้อมกับวิ่งไล่ตามมันไปด้วยครูเทพก็ยังร้องลั่นด้วยความตกใจแกรีบยัดกระสุนใส่เข้าลำกล้องหลังบริกรรมคาถาอาคมปลุกเสกเสร็จก็สับไกยิงเสียงดังสนั่นสิ้นเสียงปืนที่ระเบิดขึ้นเสือลายพาดกรก็ทรุดหวบลงไปกับพื้นเหมือนมันจะรู้ตัวว่ากระสุนฝังเข้าไปที่ร่างของมันแล้วมันก็ละจากร่างของครูเทพกระโจนกระเพกกระเพกหนีออกไปเพราะคงจะรู้ถึงพิษกระสุนอาคมเข้าแล้วแต่กระสุนฝังเข้าไปที่ขาด้านหลังของมันเท่านั้นมันยังลากขากระเพกกระเพกไปได้ต่อพรานถิ่นรีบยัดกระสุนเข้าไปใหม่แล้วก็วิ่งตามไปอีกแต่ยังไม่ทันจะได้ยิงมันก็กลับแว้งกระโจนเข้าใส่ทำเอาปืนหลุดกระเด็นออกไปจากมือมันขย่ำเข้าไปที่ระหว่างลำคอกับหัวไหล่หมายจะฉีกกระชากเอาร่างของพรานถิ่นออกมาเป็นชิ้นๆแต่ว่าคมเขี้ยวของมันไม่ได้ระคายผิวของพรานถิ่นแม้แต่น้อย ปั๊มฟัดกันอยู่ครู่เดียวพรานถิ่นก็ได้จังหวะชักมีดอาคมออกมากระซวกแทงเข้าไปสุดแรงแต่ก็ถูกมันสะบัดจนมีดกระเด็นหลุดออกจากมือไปอีกไอ้ลายมันก็ยังไม่รู้ตัวว่าถูกมีดเสียบเข้าไปแล้วพรานถิ่นก็ไม่รู้ว่าเสียบเข้าไปบริเวณใดของมันและมันก็ไม่ยอมหยุดยังขย่ำพรานถิ่นต่อแม้จะรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ต่างฝ่ายต่างก็ทำอะไรกันไม่ถนัดมากนักจนมีเสียงปืนระเบิดขึ้นอีกครั้งทั้งไอ้ลายพาดกรทั้งพรานถิ่นก็ฟุบแน่นิ่งเหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงครูเทพที่ถือปืนอยู่ก็รีบดึงเอาร่างของพรานถิ่นออกมาสำรวจดูก็ไม่พบว่ามีบาดแผลหรือว่าบาดเจ็บอะไร จู่ๆร่างของไอ้ลายพาดกรที่นอนนิ่งสงบอยู่ก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างไปเป็นคน เลือดทะลักออกมาจากหัวที่ถูกกระสุนเข้าไปเป็นรูใหญ่ตายังเบิกโพลงถลนอยู่แต่ท่าทางน่าจะตายสนิทไปแล้วพรานถิ่นมองหน้าครูเทพแล้วก็พูดเบาๆว่ามันเป็นเสือสมิงครูเทพนิ่งๆเพราะคงจะเห็นก่อนแล้วก่อนที่จะถูกมันขย่ำเข้าให้ตอนแรกพอเห็นมันก็คิดว่าจะให้มันช่วยเพราะว่าเห็นหน้าพรานถิ่นเป็นผีเพราะเห็นว่ามันเป็นคนคนเดียวกับที่บอกว่าเห็นกวางป่าหากินกันอยู่เป็นฝูงเมื่อพักใหญ่ๆที่ผ่านมานั่นเองแต่ก็ยังนับว่าโชคดีที่เครื่องรางของขลังของพรานถิ่นได้ช่วยเอาไว้คมเขี้ยวของมันไม่สามารถจะทำอันตรายอะไรได้แต่ก็ตกใจที่เห็นพรานถิ่นเป็นผีพรานถิ่นเองแกก็บอกว่าลืมทำพิธีก่อนที่จะปีนขึ้นไปมัดห้างก็เลยไม่รู้ว่ามันมีผีสิงสู่อยู่ในต้นไม้นั่นด้วยแม้ว่ามันจะทำอะไรพรานถิ่นไม่ได้แต่มันก็ทำให้ครูเทพเห็นและเกิดอาการหลอนขึ้นมาแม้ครูเทพจะมีเครื่องรางของขลังอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปใกล้นั่นเองและอีกอย่างก็ยังนับว่าโชคดีที่ครูเทพยังมีสติถึงได้คว้าปืนมายิงเสือสมิงนั่นจนตายก่อนที่พรานถิ่นจะหมดเรี่ยวหมดแรงไปซะก่อน แต่ถึงอย่างนั้นหากไม่ยิงมันก็คงจะหมดฤทธิ์ไปเองในไม่ช้าจากบาดแผลที่เกิดขึ้นจากมีดอาคม เมื่อพากันปีนกลับขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างพรานถิ่นถึงได้เล่าเรื่องราวที่พาครูเทพเข้ามายังป่าแห่งนั้นว่าไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาล่าสัตว์แต่อย่างใดแต่ไม่ได้บอกว่าพาครูเทพมาเป็นเหยื่อล่อเพราะกลัวว่าแกจะเสียความรู้สึกระหว่างที่อยู่บนนั่งห้างก็ยังพากันพูดคุยถึงเรื่องอาถรรพ์ต่างๆอีกมากมายในป่าและยังได้สอนวิชาอาคมให้กับครูเทพไปอีกหลายอย่างเผื่อว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้ในภายภาคหน้าและคงจะรู้แล้วว่าเรื่องลึกลับมันมีอยู่จริงอันตรายไม่ได้มีแค่สัตว์ป่าอย่างเดียวเท่านั้นครูเทพยังอยู่สอนหนังสือที่หมู่บ้านอีกหลายปีก่อนที่จะมีครูคนใหม่เข้ามาแทนถึงได้ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดและยังมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมเยียนที่หมู่บ้านอีกบ่อยๆเพราะว่าอยู่แค่ในตัวจังหวัดเท่านั้น